เป็นเวลาทำอาหารเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะเจ้าคะ วันนี้มี ปลาร้าบองคุณย่ามานำเสนอของเจ้าหลานชาย เจ้าโบ๊ททารานะจ๊ะ อันนี้ ดูความแพ็กเกจดูความน่ารัก ดูความน่ารักของนาง ดูการมีการออกบ่งออกแบบข้างในเป็นกระปุกแบบนี้ นะจ๊ะ สั่งได้เลยเข้าไปในเพจปลาร้าบอง ปลาร้าบองคุณย่าปลาร้าบองนะจ๊ะนี่ แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะเป็นแบบอื่นไม่ใช่นะเป็นหน้าฉันนี่ก็ไม่ใช่นะ แต่อยากจะบอกว่านี้ทำกันเองที่บ้านเลยนะเลยอยากมาแนะนำนำเสนอนี่ ความน่ากินความอร่อยเดี๋ยวก่อนนะ แต่วันนี้ตุ้มจะทำเป็นปลาร้าบองคั่วไข่ วิธีการทำเดี๋ยวตุ้มหยิบช้อนตักไอ้นี่ก่อน อืม บางคนเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยกินแบบนี้ได้เลยนะกินแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวทำให้ดูก่อน โอ้ยดึงไม่หมดว่ะ เล็บกูจะแหกไหมเนี่ย นี่ครับปลาร้าบองคุณย่านะคะบางคนเนี่ยกินแบบเอาไปจิ้มมะม่วงกินก็มีจ้าเอองง ด้วยความที่อร่อยของนางส่วนผสมของนางที่เยอะสุดๆเลยนะคือปลาร้าแล้วก็ งาค่ะคุณขาเนี่ย ดูความเนียนเดี๋ยวเจ๊กินให้ดูก่อน กับแตงกวาอย่างนี้ก็ได้ คือกินแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะ จิ้มอย่างนี้เลย อืมเนาะ มันหอมและมันมาก ทำกินมาตอนก่อนจะขายอีกนะจะบอกให้ เนี่ย มันรสอ่ะ คือกินแบบนี้เลยก็ได้จบทอดไข่เจียวก็ได้จ้ะ วันนี้ จะบอกวิธีทำให้แบบ อลังการขึ้นไปอีก ทำข้าวผัดยังอร่อยเลยคุณ เดี๋ยววันนี้ทำแบบนี้ อืมเกลือไม่หยุดเลย ตกลงไม่ทำก็ได้อีดอกจบแค่นี้ก็แล้วกัน ไม่ได้ฮะตักออกมาอย่างนี้นะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเห็นเนาะ อืมตักออกมาสักครึ่งหนึ่งเท่านี้ก็ได้ ตุ้มจะทำให้เหมือนแบบคั่วกลิ้งอ่ะ วันนี้สูตรเผ็ดมีสองสูตรนะคะสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดนะจ๊ะสั่งได้นะจ๊ะอันนี้ธุรกิจที่บ้านนะจ๊ะ เอาไข่ละสี่ฟองก็ได้ตีลงไป เดี๋ยวก่อนนะฉันก็งงงงง อืม หนึ่ง แล้วแต่ใครอยากใส่เลยไข่แค่ไข่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบ อุ๊ยแต่อร่อยแบบคือคนเคยกินแล้วเนี่ยใครเคยกินแล้วมั่งขอยกมือหน่อยขอหัวใจนิดนึง ใครเคยกินแล้วจะชอบ ตุ้มนี่ชอบเลยแหละปกติไม่ค่อยกินปลาร้าอะไรพวกนี้นะ กินเป็นตอนๆอย่างเดียวไม่ใช่เนี่ยแหละกินแต่แบบไม่เคยแบบเจอแบบ เขาใส่งาเยอะมากอ่ะมันคือได้แคลเซียมจาก นี่นะตีอย่างนี้เลยนะ ได้แคลเซียมจากปลา ก่อนนะขอล้างมือก่อนคาว ขอหัวใจรัวๆสำหรับคนชอบปลาร้าเนี่ยจ้าอุ้ยสุกปิดไฟปิดไฟ ลมมันเย็นปิดเดี๋ยวพัดลมโอเค ร้อนร้อน เปิดไฟก่อนอืม กระทะพร้อมใส่น้ำมันจักหน่อยแน่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำมันอะไรก็ได้ก็ใส่ใส่ไป ตีตีให้เข้าๆกันตู้จะทำให้เหมือนดูคั่วเป็นคั่วกลิ้งเลยอ่ะ นะครับตีกันอย่างนี้ สวัสดีค่ะ เห็นไหมปลาร้าบองคุณย่าอร่อยมาก ใครสั่งแล้วสั่งได้เลยเข้าไปที่เพจได้เลยนะคะอยากมีของฝากของขวัญของกำนันของผู้ใหญ่บ้านได้หมดนะคะ ตีไป อืม คือ อยากจะบอกว่าคือไม่ต้องปรุงอะไรเลยก็ได้หรือใครอยากจะใส่รสดี ก็ใส่ นิดนึงแต่จริงๆแล้วต้องบอกมีความรู้สึกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้อะ เพราะตุ้มเคยทำแล้วรสชาติเขาจัดจ้าน ตีไป น้ำมันก็ร้อนไปนะคะตีไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะคุยได้ละ ใครเคยใครไม่เคยกินปลาร้าเข้าไปเลยนะคะนี่รูปร่างหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะคะ ส่งเป็นแพ็คสองกล่องอย่างนี้นะคะ คุณรู้ราคาคุณจะตกใจอยากให้คุณเข้าไปดูในในเพจนะคะ นี่ตีให้มันเข้ากันแบบนี้ อันนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนก็เอาอันนี้เท เราไม่ต้องการให้ทอดเป็นชิ้นๆหรือใครอยากทอดเป็นชิ้นก็เรื่องของหล่อนนะคะแต่ฉันจะทอดให้มันดูเป็นคั่วกลิ้ง อืม อันนี้กินกับผักสดกินกับอะไรสารพัดอยากกินกินขอโทษนะคะบางคนนะคะเอาไปวางกับขนมปังคุณ มันเลิศเรอ perfect มาก ก่อนนะก็วางมั่วไปหมดเลยเนี่ยอืม นะคะเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยคั่วๆไป เนี่ย คั่วๆไปอย่างนี้ คั่วไปเรื่อยๆคั่วไปคั่วไป ฉันก็จะจัดจานละ เอาแตงกวาวาง เดี๋ยวก่อนนะวางมันทั้งลูกดีไหม ผ่าหน่อยก็ได้อะ อืมดูสวยๆอย่าลืมที่หกหกอย่าลืมมนุษย์ไปเรื่อยๆค่ะเงี้ย ชิ้นแล้วให้เป็นชิ้นแล้วอีตุ้มเป็นชิ้นแล้วชิ้นแล้ว อืม ไม่ต้องให้มันเขาเป็นชิ้นนะคะให้เขาคั่วไปคั่วมาอย่างนี้จริงต้องคั่วตลอดอีนี่จะทำผักไว้ไหมล่ะคั่วไปก่อนละกันอืม อืมดูสิความน่ากินคุณ อยากจะโชว์ใกล้ๆ อันนี้เป็นได้สูตรมาจากเอ่อ คุณย่าจริงๆนะคะสูตรเนี้ยคุณย่าเป็นคนทำนะคุณย่าหวงสูตรมาก คุณย่าบอกไปแกะเอาเอง ฉันยังทำไม่เป็นเลยฉันก็เลยใช้วิธีการคิดเมนูใหม่ๆวันนี้แล้วกัน อืม ทำให้เหมือนคั่วกลิ้งอ่ะ ใครจะใส่พริกป่นเพิ่มหรืออะไรงี้ก็ได้นะคะคือแบบอยากต้องการเผ็ดร้อนกว่าเดิม อืมหรือใครจะจับ original แบบนี้ก็ได้เลย อืม นี่ข้าวสวยร้อนๆนะ กินเองนะคะไม่ได้เทให้หมานะคะหมาร้องไห้นะคะจะเมื่อไหร่จะได้กินอีกเพราะมันอร่อยมาก นี่ คั่วไปอย่างนี้ค่ะ คั่วไป นี่ยังเป็นชิ้นนะจริงๆนะต้องต้องคั่วเสร็จแล้วแน่จะมานั่งหั่นผัก นี่ให้มันหอมไป อืมเนี่ยดูสิ ต้องเกรียมหน่อยก็ได้นะคะคุณ ให้มันเกรียมๆหน่อยมันก็จะหอม อืม อืม เกรียมแล้วเกรียมแล้วเกรียมแล้วก็ปิดไฟอะไรลีหน่อยก็ได้ เราก็จะมาทั้งนั่งหั่นผักนะคะ เริ่มเกะกะอีไข่นี่แหละเอาไข่ออกก่อนเอ้ยไข่หล่น อืม เอาจัดผักสวยๆตามฐานะหรือถ้าใครอยากให้ดูมีสีสันนะคะ เนี่ยตู้เอาพริกแบบเนี้ยใส่ลงไปเลยก็ได้พร้อมก้าน คั่วไปด้วยเลยอืม กินได้ด้วยสวยด้วย อืม เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาผักผักกาดวางนิดนึงก็ได้ เพื่อแบบดูมีอะไรกินนิดนึง ให้ดูมันสวยๆจัดจานมั่วๆเนี่ยเก่งมากเลยนะตุ้มเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อืม มันเป็นแอบสแต็กอะค่ะมันเป็นศิลปะฮะ อืม นี่ใส่เป็นอย่างนี้เลย กินกับผักแล้วสุดคุณสุขภาพดีแคลเซียมสูงนะคะ กับเอ่อ ปลาร้าบอง สูตรคุณย่าปลาร้าบองอันนี้นี่เห็นไหมวางๆไป เลิศเพอร์ perfect เสร็จเรียบร้อยผักกองไว้เลยจ้ะฉันต้องรู้ว่าฉันจะกินผักเยอะ นี่ปิดไฟจริงๆแล้ว เอามาเท เอามาเทเอามาเท มองเห็นไหมจ้าความงามของฉันหรือความงามของปลาร้าบองดี เนี่ย ตักก็ได้ตักก็ได้อุ้ยคุณ ข้าวสวยร้อนๆนะคะเลิศๆจริงๆมันต้อง ไม่เป็นชิ้นขนาดนี้อีตุ้มหมาเสือกไม่ยอมคนมันจะมาทำผักดูสิดูดูความน่ากิน อ่ะแต่งเพื่อความสวยงาม สุดขอบฟ้าหัวใจพี่ จะไปถึง อืมมันน่ากินมากคุณพร้อมเพลงนะฮะคุณพร้อมเพลง อืม เก็บ นี่เรียบร้อยแล้วอุ้ยขอความตอแหลนิดนึงกับการวางพริก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พี่ต้อยเหรอดูครับปลาร้าคั่วไข่ค่ะปลาร้า บองคุณย่าคุณย่าปลาร้าบองเข้าไปดูในเพจได้นะคะนี่เป็นธุรกิจที่บ้านเบาๆนะคะของน้องเอ้ยของหลานอีโบทารานี่แหละ แม่มันเป็นคนทำ อีอาก็เอามานำเหนอนี้ เสียบๆเข้าไปเพื่อความสวยงามอ่ะ มือจกนี่แหละอืมเรียบร้อย เมนูปลาร้าบองคุณย่าดูซิน่ากินมากจริงๆนะปลาร้าบองอันนี้คือแบบตุ้มปั่นละเอียดเลยนะแล้วทำสุกทุกขั้นตอนนะจ๊ะ ทำที่ห้องฉันเองบ้านฉันเอง พบกันได้ในใหม่เมนูนะว่าปลาร้าบองคุณย่าจะทำอะไรต่อได้เนาะอืม ว่าแล้วก็ชิมให้ดูเลยแล้วกันแกหาว่าต้อแหล นี่ กับผักสด อืม อร่อยอ่ะ ลองดู ทำนะ พี่ถึงเหมือนกันครับพี่ต้อย อืมแล้วที่สุด ไปแล้ว เขาบอกว่ามีอะไรอยู่ในปากห้ามพูดอืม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 อร่อย